คุณกำลังอยู่กับบทความโลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร เซียนหุ้นยังต้องร้องขอชีวิต สถานการณ์ของตลาดหุ้นไทยในช่วงเร็วๆนี้ต้องบอกว่ายากลำบากที่สุดในชีวิต ตั้งแต่ผมเริ่มลงทุนมาหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นปีวิกฤตซับไพรม์ ไม่ใช่เพราะว่าหุ้นตกลงมามาก เพราะช่วงที่หุ้นตกลงมาในอดีตนั้น แรงและเร็วกว่าการตกลงมาของหุ้นในช่วงนี้มาก แต่เป็นเพราะว่าการตกลงของหุ้นในช่วงหลังๆนี้ มักจะเป็นการตกลงมาอย่างช้าๆ แต่ต่อเนื่องยาวนาน และไม่ค่อยมีจังหวะที่หุ้นจะปรับตัวขึ้นแรงแบบที่มักจะเกิดขึ้นในอดีต นอกจากนั้นปริมาณการซื้อขายก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ ถ้ามองแบบนักเทคนิคก็อาจจะบอกว่าคนที่เล่นหุ้นหรือลงทุนในตลาดหุ้นไทยจำนวนมาก คงจะขายหุ้นและทยอยออกจากตลาดไปเรื่อยๆ หลายๆคนก็อาจจะขายไม่ได้เพราะติดหุ้นที่ซื้อที่ต้นทุนสูงกว่าปัจจุบันมากการลงทุนในตลาดหุ้นไทยในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมานั้น ผมคิดว่าแม้แต่เซียนหุ้น ส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถที่จะทำผลงานได้ดี หรือเอาชนะตลาดหุ้นที่ก็แย่มากอยู่แล้วได้ แม้แต่คนที่ใช้หลักการแบบ วี ไอ และเลือกหุ้นลงทุนโดยไม่สนใจสภาวะเศรษฐกิจและตลาดหุ้น ก็อาจจะพบว่าการคาดการณ์หรือประเมินมูลค่าของธุรกิจผิดพลาด เพราะธุรกิจเปลี่ยนแปลงไป หรือบางทีก็ประเมินไม่ผิดแต่ราคาและผลตอบแทนของหุ้นก็ไม่ตอบสนองอย่างที่ควรจะเป็น คำว่าในระยะยาวหุ้นจะสะท้อนพื้นฐานเสมอนั้นอาจจะยังจริงอยู่ แต่ในระยะยาว จอห์น เมนาร์ดเคน นักเศรษฐศาสตร์ชื่อก้องโลกบอกว่าทุกคนต้องตายหมดก่อนที่หุ้นจะสะท้อนพื้นฐาน ลองมาดูย้อนหลังไปสัก สี่ถึงห้า ปีว่าเซียนหุ้นชอบเล่นหุ้นตัวไหนกันบ้าง เพราะอะไร และเดี๋ยวนี้ราคาหุ้นวิ่งไปอยู่ที่ไหน หุ้นกลุ่มแรกที่น่าจะมีส่วนทำให้เซียน วี ไอ หลายๆคนรวยกันไปเลยในยุคหลังปี สองพันแปด ที่เกิดวิกฤตซับไพรม์ ดัชนีตลาดหุ้นตกลงไปเหลือแค่ สี่ร้อย จุด และนักลงทุนกลุ่มใหม่ที่มีฐานะดี หลายคนเป็นนักธุรกิจหรือมีครอบครัวที่เป็นเจ้าของธุรกิจต่างก็เข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นด้วยเม็ดเงินจำนวนมาก และมีส่วนในการขับเคลื่อนราคาหุ้น โดยเฉพาะหุ้นขนาดเล็กและขนาดกลาง ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว และตามความเข้าใจของพวกเขาก็คือจะกลายเป็น super stock และที่จริงในช่วงเวลาหนึ่ง หุ้นเหล่านั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็น super stock ได้จริง เพราะส่วนใหญ่แล้ว Market Cap ของมันจะสูงแตะแสนล้านบาทหุ้นตัวแรกก็คือ หุ้นเครื่องดื่มเพิ่มพลังงานที่กำลังเติบโตเร็ว และเป็นหนึ่งในผู้นำในตลาดไทย และกำลังพยายามไปสู่ระดับโลก โดยที่นักลงทุนเชื่อว่าบริษัทมีความสามารถสูง และสามารถตีตลาดเพื่อนบ้านได้แล้ว ผลก็คือมูลค่าหุ้นวิ่งขึ้นไปเป็นจรวดเกินกว่า หนึ่งแสนล้านบาท ทั้งๆที่เป็นธุรกิจขนาดระดับกลางๆ ในอุตสาหกรรมที่อิ่มตัว เวลาผ่านไปหลายปี การเติบโตของรายได้และกำไรเติบโตน้อย การเปิดตลาดต่างประเทศไม่ประสบความสำเร็จ ประเทศที่ก้าวหน้ากว่าไทย ซึ่งรวมถึงจีนในวันนี้ คงไม่ชอบสินค้าผู้บริโภคของไทย ในตลาดไทยเอง คนหนุ่มสาวที่มีน้อยลง ยิ่งไม่เอื้อให้กับการบริโภคสินค้านี้ Market Cap ของหุ้นลดลงเรื่อยๆ เหลือไม่ถึงครึ่งของช่วงสูงสุด และตั้งแต่ต้นปีหุ้นตกลงมาเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นตัวที่สอง เป็นหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมการเงินที่ซื้อหนี้เสียมาเก็บหนี้ต่อ ต้นทุนในการซื้อหนี้ต่ำมาก บางทีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลหนี้ ดังนั้นถ้าเก็บได้ดีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็กำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว มูลหนี้ที่ซื้อมามีเป็นแสนล้านบาท กำไรปีหนึ่งก็เป็นพันล้านบาทแล้ว และแนวโน้มก็เพิ่มขึ้นทุกปีอย่างรวดเร็ว บริษัทเก็บหนี้เก่งมาก พอร์ตหนี้เป็นแสนล้านบาท ต้นทุนนิดเดียว ไม่มีอะไรมาขวางไม่ให้โตไปเรื่อยๆ ยิ่งเศรษฐกิจแย่ หนี้เสียมาก บริษัทก็ยิ่งซื้อหนี้เสียได้มาก นี่คือสิ่งที่นักลงทุนเชื่อ และซื้อจน Market Cap สูงเป็นแสนล้านบาท รายได้รวมหลายปีต่อมาเติบโตช้าๆ กำไรรวมก็เติบโตช้าๆ เศรษฐกิจที่ไม่ดี ทำให้คนไม่มาจ่ายหนี้ที่เสียไปแล้วตั้งนาน สุดท้ายคนก็อาจจะคิดว่า เดี๋ยวรัฐบาลก็ช่วยล้างเครดิตที่เสียไปนานแล้ว ให้กลับมาดีได้ ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงิน เหนือสิ่งอื่นใดตอนนี้กู้เงินยากอยู่แล้ว ราคาหุ้นไหลลงมาเรื่อยๆ ทั้งๆที่กำไรก็ไม่ได้หายไป เพียงแต่ไม่ค่อยโต และอนาคตก็ดูจะไม่สดใส Market Cap ตกลงมาเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุด เฉพาะต้นปีหุ้นตกลงมาแล้วเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก Super Stock ก็กลายเป็นบริษัทระดับกลางค่อนไปทางเล็ก หุ้นมีค่า พี อี ต่ำกว่า สิบ เท่า คล้ายๆกับสถาบันการเงินระดับท็อปเกรดอื่นๆ จากที่เคยมีค่า พี อี เกือบ หนึ่งร้อย เท่า ยังมีหุ้นแนว Super Stock ที่มีอาการหรือลักษณะแบบเดียวกับหุ้นสองตัวดังกล่าวอีกหลายตัวที่เซียนเข้าไปเล่น เพราะเห็นว่าเป็นหุ้นเติบโตเร็ว และผู้บริหารมีความสามารถสูงมาก สามารถที่จะเพิ่มรายได้และกำไรต่อเนื่องยาวนานในธุรกิจที่อุตสาหกรรมอิ่มตัว โดย story ก็คือบริษัทมีผู้บริหารที่เก่งมาก สามารถแข่งขันเอาชนะคู่แข่ง และมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ซึ่งทำให้ Market Cap ในช่วงพีคสูงถึงแสนล้านบาท ทั้งๆที่เป็นบริษัทระดับกลางๆ และก็เช่นเดียวกันจนถึงวันนี้ หุ้นแสนล้านที่เคยเป็นขวัญใจเซียนหุ้นก็ตกลงมา อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุด โดยช่วงที่หนักที่สุดช่วงหนึ่งก็คือ ปีนี้ที่หุ้นตกลงมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลาแค่ ห้าถึงหก เดือน ทั้งๆที่หลายปีที่ผ่านมา ธุรกิจก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติ จากช่วงที่เป็นหุ้นแสนล้านบาท หุ้นอีกกลุ่มหนึ่งเป็นหุ้นกลุ่มขนาดเล็กไม่เกิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท ที่ช่วงหนึ่งในช่วงที่เซียนหุ้นเข้าไปลงทุน มีสถานะเป็นหุ้นระดับกลาง คือ Market Cap ระดับ สองหมื่น ล้านบาทขึ้นไป นี่มักจะเป็นกลุ่มหุ้นที่อิงกับผู้บริโภค เช่นหุ้นขนมขบเคี้ยว หุ้นขนมหวานและเครื่องดื่ม หุ้นเกี่ยวกับความสวยงามทั้งหลาย ตั้งแต่เครื่องสำอางถึงคลินิกเสริมความงาม และโรงพยาบาลศัลยกรรมความงามและสปา นอกจากนั้นยังมีร้านอาหารและก็ซอสเป็นต้น สำหรับนักลงทุนที่เป็นเซียนแล้ว หุ้นกลุ่มนี้มีความสามารถในการแข่งขัน เพราะมียี่ห้อที่อาจจะเป็นอันดับหนึ่งหรืออันดับต้นๆในกลุ่มธุรกิจของตนเอง สินค้าผู้บริโภคนั้นคนมักจะติดหรือคุ้นชินกับผลิตภัณฑ์ที่เคยกินเคยใช้อยู่ ดังนั้นอย่างน้อยลูกค้าก็ไม่หนีไปไหนง่ายๆจริงอยู่สินค้าจำนวนมากมีตลาดอยู่ในประเทศ ดังนั้นอุตสาหกรรมโดยรวมก็มักจะไม่ค่อยเติบโตแล้ว แต่สินค้าหลายบริษัทก็มีตลาดใหญ่ในต่างประเทศด้วย และสตอรี่ก็คือบริษัทจะโตขึ้นอีกมากในต่างประเทศ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับจีน หุ้นบางตัวก็ขายไปทั่วโลก รวมถึงยุโรป โดยเน้นไปทางด้านรสชาติแบบไทย เช่นซอสเผ็ดหรือน้ำหวานผสมเนื้อผลไม้ เช่นมะพร้าว เป็นต้นหุ้นที่เคยโดดเด่นตัวหนึ่ง ขายขนมขบเคี้ยวเป็นผู้นำตลาดภายในประเทศและตลาดต่างประเทศ บางส่วนโดยเฉพาะที่เป็นคนจีน ดังนั้น สตอรี่ก็คือ บริษัทจะสามารถขยายธุรกิจและเป็น global brand คือเป็นสินค้าที่จะขายไปทั่วโลก กำไรหลังจากจดเข้าทะเบียนในตลาดหุ้นก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สอดคล้องกับภารกิจของบริษัท ราคาหุ้นวิ่งขึ้น และทำให้กลายเป็นบริษัทระดับกลางอย่างไรก็ตาม ค่า พี อี ของหุ้นสูงลิ่วกว่าร้อยเท่า ความคาดหวังของนักลงทุนก็คือ บริษัทจะยึดครองตลาดจีนที่มีคนกว่าพันล้านคนที่ชอบสินค้าของบริษัท ในช่วงหลายปีต่อมากำไรของบริษัทยังเพิ่มขึ้นเร็วพอสมควร แต่ราคาหุ้นก็เริ่มทยอยลดลง สตอรี่เรื่องจีนถอยลงไปมาก ตลาดจีนมีปัญหาทางเทคนิคหลายอย่าง ความฝันเรื่องจีนค่อยๆหมดไป อาจจะพร้อมๆกับการที่นักท่องเที่ยวจีนเริ่มไม่ค่อยสนใจ หรือซื้อสินค้าของบริษัทเวลามาเที่ยวไทยแล้ว ยิ่งเมื่อขึ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยอดขายและกำไรของบริษัทตกฮวบ ราคาหุ้นดิ่งเหลือไม่ถึงครึ่งของช่วงพีค และต่ำกว่าตอนสิ้นปีถึงแล้วกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้ค่า พี อี ของหุ้นเหลือเพียงในระดับ สิบ เท่าบวกลบ และทั้งหมดนั้นก็คล้ายๆกับหุ้นของกินที่โดดเด่นทั้งหลาย ที่เหล่าเซียนเข้าไปเล่นด้วยสตอรี่ของการเติบโต โดยเฉพาะจากตลาดต่างประเทศ ซึ่งก็มาช่วยขับดันราคาหุ้นให้ขึ้นไปสูงมากในช่วงแรก อย่างไรก็ตามความเป็นจริงหลังจากนั้นก็คือ ตลาดของสินค้าผู้บริโภคของไทยนั้น มักจะไม่มีความยั่งยืนที่จะเติบโตไปได้มาก และบ่อยครั้งก็จะถดถอยลง เนื่องจากความนิยมลดลง สินค้าไทยนั้นที่สำเร็จส่วนใหญ่อาจจะเป็นแค่แฟชั่นในต่างประเทศ หุ้นตัวสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับการศัลยกรรมเสริมความงาม ซึ่งก็เป็นอุตสาหกรรมที่น่าจะกำลังเติบโตในประเทศ ในช่วงเร็วๆนี้ และเป็นบริษัทผู้นำ และก็กำลังพยายามขยายธุรกิจทั้งโดยตนเอง และการควบรวมกิจการอื่น Market Cap ของหุ้นนั้นสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นบริษัทระดับกลางที่มีมูลค่าระดับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ล้านบาทในเวลาอันรวดเร็วยอดขายและกำไรเพิ่มขึ้นโดดเด่นตามคาดจนถึงสิ้นปีที่แล้ว แต่งบไตรมาสหนึ่งของปีนี้กลับลดลงแรงมาก คุณภาพของธุรกิจและการแข่งขันที่รุนแรงในอุตสาหกรรมนี้ คงเริ่มส่งผลให้เห็นว่านี่คือธุรกิจที่ไม่มีใครมีความได้เปรียบที่ยั่งยืน สงครามราคาเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะในกลุ่มตลาดมวลชน ผลก็คือราคาหุ้นร่วงลงมารุนแรงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาแค่ ห้าถึงหก เดือน และถ้านับจากพีคหุ้นตกลงมาแล้วเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่า พี อี ของหุ้นเหลือต่ำกว่า สิบ เท่า จากที่เคยสูงถึงประมาณ ห้าสิบ เท่า บทสรุปของผมก็คือ หุ้นที่เซียนเข้าไปลงทุนนั้น พวกเขาเข้าไปด้วยการวิเคราะห์ในแบบของ วี ไอ โดยเฉพาะในแง่ของคุณภาพของตัวกิจการ แต่ด้วยการมองโลกในแง่ดีเกินไป เพราะอาจจะเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ตลาดของผลิตภัณฑ์และตลาดหุ้นที่ดี ทำให้พวกเขาให้คุณค่ากับหุ้นมากเกินไป และอาจจะมองหรือประเมินกิจการสั้นเกินไป ซึ่งนั่นทำให้เกิดความผิดพลาด ในแง่ที่ว่าประเมินหุ้นธรรมดาหรือหุ้นที่ดีพอใช้เป็นหุ้น super stock และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมหุ้นที่เซียนซื้อหรือถืออยู่นั้น ราคาลงมาอย่างต่อเนื่อง ลงหนักมากๆ ทั้งที่การดำเนินธุรกิจยังปกติเหมือนเดิม แต่ราคาหุ้นนั้นตกลงมา ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุด และค่า พี อี ที่เหลือต่ำกว่า สิบ เท่า แล้วก็ยังไม่มีคนซื้อคุณสามารถติดตามรับฟังบทความเสียงประจำสัปดาห์โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร พร้อมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนได้ที่ Facebook Vietnam Value Investor เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เวียดนาม วี ไอ ดอท คอม และ YouTube ที่ช่อง Vietnam VI ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับทีมงานนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในการรับฟังบทความใหม่ๆครั้งต่อไปค่ะ